บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆ แล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเรา ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้ว ทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคน มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆ
จิระปรินิพพุตัมปิ
ที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย
ธังภควันตังสรณังกัจฉามิธัมมวินเยปปัชชัง ละภยังอุปสัมปดัง ตติยัมปาหังพันภควโตธัมมวินเยปปัชชัง ละภยังอุปสัมปดังปัปปัชชังยาจามิ อิมานิ
ทั้งคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ตลอดถึงตรัสรู้อริยสัจสี่โดยไม่มีใครเป็นครูอาจารย์สั่งสอน ส่วนนี้เรียกว่าพระปัญญาคุณเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ซึ่งเร่าร้อนอยู่ด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์ทรงแสดงธรรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้ได้ฟังและปฏิบัติตามสามารถดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์เสียได้โดยไม่ได้ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากความกรุณาเอ็นดูในหมู่สัตว์จึงทรงแสดงธรรมสั่งสอนธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าปริยัติธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะต้องศึกษาว่าศีลความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์อันเดียวไม่ให้เกาะเกี่ยวเศร้าหมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าชื่อว่าสมาธิความทำทิฏฐิความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงฝึกหัดกายวาจาใจ ของตนให้เป็นไปตามเมื่อผู้ปฏิบัติดำเนิน ปริยัติก็ดีปฏิบัติก็ดีปฏิเวทก็ดีทั้งสามประการนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรมเพราะเป็นสภาพที่ทรงผู้ปฏิบัติไว้ให้เป็นคนดีไม่ให้เป็นคนชั่วไม่ตั้งอยู่ในที่ดีไม่ให้ตกไปในที่ชั่วพวกนี้เรียกว่าพระสงฆ์เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่มีความปฏิบัติเสมอเหมือนกันด้วยศีลและทิฏฐิพระสงฆ์นั้นโดยมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระบรมศาสดาช่วยเทศนาแนะนำสั่งสอนให้ชนนิกรนั้นๆได้ฟังธรรมแล้วปฏิบัติตามดันตัง
ดันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี้เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับแล้วถอยกลับเข้ามาเป็นปฏิโลมว่าตะโลมัง
โลมา
เกสัง
เกสา
จงตั้งใจศึกษาให้รู้เนื้อความเกษาคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นฟันตะโจคือสิ่งที่หุ้มห่ออยู่ทั่วตัวได้แก่หนังผมขนเล็บฟันหนังทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ตัวจับชายทั้งสองข้างให้เสมอกันพักม้วนสายเข้ามาหาตนข้างบนนุ่งเหน็บปิดสะดือข้างล่างปกหัวเข่าลงไปเพียงครึ่งแข้งเอาประคตเอวคาดแล้วเอาจีวรคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองให้เสมอกันม้วนซ้ายเข้ามาดุจเดียวกันแต่ข้างบนห่มปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวาเอาสังฆาติพาดแล้วก็มากราบ
ตติยัมปิอะหังพันเตสรณสีลังยาจามิโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิราเมรยะมัจจปมาดัฏฐานา เวระมณีมานิดัสสิกขาปดานิสมาธิยามิ ยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิ
สาธิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุพันเต อัจจะดะเกดานิเทโรไมหังพาโรอะหัมปิเทระสะพาโล
อุปชายะของเธอชื่ออะไรก็พึงหมายเอาตัวเราแล้วตอบว่า อุปัชฌายโยเมพันเตอายัสมา โรจนะธัมโมนามะ
ติ
อามะพันเต
อายตระสังโฆ
อามะพันเต
จะอะมุมหิโอกาเสติทาหิโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
อนุญาโตสิมาตา ปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวิสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อะหังพันเตอภิชาโตนามะ
โกนามะเตอุปัชฌายธัมมัสสะอุปสัมปดาเปโค
ปตุบังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ
อิมังอภิชาตังนามะสามเณรังอันตรายิเกธัมเมพุชิตวาตถปตะกัลลตังยัตตวาอุปสัมปาเดมาติกัมมสันนิธานังกโรตุ
สา
พันเต
กันโน
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสสิ
อามะพันเต
โหจิโสสิ
อามะพันเต
ยาโมสิ
อะหังพันเตอภิชาโตนามะ
สัญญติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อะยังอภิชาโต ริสุทโธ อันตรายิเกหิธัมเมหิหังอุปสัมปนังยาจติ อายสมตาโรจนะธัมเมนะอุปชาเยนะ
โยโกปาสาโดหัมมิยังกุหา ปูติมุตตะเพสจังสายปปชาตตเตยาวชีวังอุสาโหกระนิโยอติเรกลาโภ เมตุนังธัมมังปฏิเสวติอัสมโนโหติอสกยปุตติโย ไสยธาปินามะปุริโสสีสัจจิโนอะภโบโนโหติอสกยปุตติโย ตันเตยาวชีวังอะกรณียังอุปสัมปันเนนะภิกขุนาอุตริมนุสสธัมโมนะอุลปิตโบอันตมโสสุญญากาเรอภิรมามิติโยภิกขุปาปิโชอิชาปกโตอสันตังอภูตังอุตริมนุสสธัมมังอุลปติชานังวาวิโมกขังวาสมาธิวาสมาปัตติวามัคคังวาปลังวาอัสมโนโหติอสกยปุตติโย อะกรณียันติอเนกปริยาเยนะโคปนะเตนะภะคะวตาชานะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเดวตัสสะมะดะนิมมะดนัสสะพิปาสะวินะยัสสะอาลยสมุขาตัสสะวัตตุปเชดัสสะตัณหคยัสสะวิรากัสสะนิโรธัสสะนิบานัสสะอาสเวหิวิมุจจติไสยติดังกามาสวาภวาสวะวิชาสวาตัสมาติหเตอิมัสมิงตถากะตัปเวทิเตธัมมวินะเย สักกจังอธิสีลสิกขาสิกิตบะอธิจิตตสิกขาสิกิตบะอธิจิตปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะ
โหหิสหสัพเพหิยาติภิ
โส
โสอัตตระโทอาโรโกสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิ ภวตุ สันนาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
เป็นไงคะท่าน ท่องยาวมาก จำแม่นมากค่ะ